แม่อยากจะยำปูม้าตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
ปาดคือโตใหญ่แท้ปานนี่
นี่เลยยำปูม้าอร่อยอร่อย
ปูม้าสดสดตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
จ้า
โอเค เดี๋ยวยำสู่กินได้
ไป
ไป ครับผมเบอร์ว่างอลังการครับผมพี่น้องยำมื้อนี้เป็นยำถาดใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มีกุ้งต้มนะพี่น้องเด้อกุ้งต้มกุ้งสด ปูเอ้ยปลาหมึกสดสดเอ้ยยังก็ กุ้งสดสดนะครับผมพี่น้อง นี่ ใส่เข้าไปเลย เอายายไม้ถือกล้องให้นะ ถ่ายแล้วยืนยืนถือไปจริงๆนั่นแหละเออเห็นหมอยำไหมล่ะ เออ ยำสูตรนี้บ่ใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง เป็นยำ สูตรดั้งเดิมบ่ต่อไปบ่แม่นยำใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง มาเดี๋ยวสิจัดจาน เรื่องอ่ะยาย ไปโลด มา จบพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ ยำถาดนี่นะพี่น้องงบประมาณ ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับผมห้าร้อยหกสิบบาท โอ้โห
ย่าถือทายอยู่ป่ะ
เอายายหมายว่าแซ่บซิมเลย
ถือทายอยู่ป่ะ
ซิมก่อนจะค่ำเนี่ยเอา
จิ้มเอาสิเนาะ
ซิมกุ้งเลยลูกเพิ่นเบิ่งอีก
ตัวโตๆนะคะ
เอาเป็นยังไง
อร่อย
หืม พี่น้อง ซิมปูซิมปูมาเนี่ยปูปูสดสด
นี่นะคะปูแล้วบัดนี้ลูกเด้อ มา
ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ หืมปูสดสดเลย นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อทาง ช่อง YouTube เชฟแพ็คว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดยำ สู่เบิงเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันพี่น้องมาเชฟแพ็คที่ ซิม อืม หมูบินตำ อืม
เอาไว้มาซิม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อช่องเชฟแพ็คว่าแซ่บเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เชฟแพ็คว่าแซ่บขอขอบคุณครับครับผมทีมงานยายไหมว่าแซ่บด้วยครับผมเอ้ยครับสมุนลูกทีม เอายายไหมว่าแซ่บเอากินยั่วๆให้เพิ่นเบิ่งแหน่บ่ ทีมงานยายไหมว่าแซ่บกินบ่ สอบถามผู้ใดเลยบ่เนาะ นี่พี่น้อง หูจักบ่แมงทับ นะครับผมแมงทับ สีเขียวๆแบบนี้นะพี่น้อง
มาแม่
สีสวยๆครับผมเพิ่นคั่วแล้วเรียบร้อย
แนวมึงมากมาลูกนั่งกินกับเก้าอี้มานั่ง
กินได้เลยพี่น้องแมงทับนะครับมันมีไข่ข้างในเนี่ยมันนะครับ
ว่างเผื่อแต่ทางยายแต่ทางไปจุด
มามาน้ำปั่นกินกับพี่แพ็คนี่ ทีมงานใหญ่ไหมใส่สุดยอดใช่ปะ กินกุ้งสดๆ
คิดอยากยาย ค่าทางทาง
อืม
อร่อย
เผ็ดบ่น้องไก่ เผ็ดบ่
เผ็ด
<laughs>
รู้ว่าเป็นแกงมันกินน้ำ จ้าจ้า
ฟินฟินกันเลยนะฮะ อื้อหืออีอ้วนฟินมาก มาครับพี่น้อง มาอยู่มาย้อนน้ำกันพี่น้องเอ้ยที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว นะครับผมจังหวัดยโสธรของเฮาพี่น้อง ขอฝากลูกฝากหลานนะครับผม เป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ฝากไว้
ให้เอาขวบแบบนี้
นะครับ สำหรับเชฟแพ็คว่าแซ่บก็จบเพียงเท่านี้ครับผม
มากินน้ำกันจะบ่อยากคน
นี่ครับ อือหือ
เผ็ด
เนื้อเนียนมากครับพี่น้อง